สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเก็บใบสะระแหน่ไปทำน้ำชาดื่มร้อนๆ วันนี้ไม่กินผักปั่น เพราะว่าอากาศมันเย็นมาก จะกินอะไรที่อุ่นๆ วันนี้เลยเว้นผักปั่นวันหนึ่ง จะกินไอ้อุ่นๆ เพราะรู้สึกว่า เจ็บๆคอเลยไม่อยากกินอะไรที่เย็น วันนี้มาดูไอ้นี่ เราเจออยู่หัวหนึ่งที่เราไม่ได้ดึงทิ้ง เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เก็บดีกว่า <laughs> ไอ้นี่คือกระหล่ำปม <laughs> น่ารักมากเลย เราก็ตอนแรกไม่ได้ดึงต้นเขาทิ้ง แต่ก่อนตรงนี้เยอะเลย ก่อนจะปลูกเคลก็เลยเอากระหล่ำปมออก เนี่ยค่ะ เหลือไว้ลูกหนึ่ง <laughs> ก็เลยปมให้ อันนี้ปรุงดินอย่างอร่อยแล้วนะคะ มีเปลือกไข่ มีขี้ไก่ มีขี้หมู มีขี้วัว แล้วก็มีชานอ้อยที่ขนมาจากโรงงานนะ ชานอ้อยกากน้ำตาลนะคะ หวานๆนะคะ กากน้ำตาลดำๆ คือเราปรุงอร่อยแล้วมันก็เลยไม่ได้ทำอะไรมากมาย ปลูกลงไปแล้วก็ทีเดียวจบ อันนั้นเหมือนกันค่ะเพื่อน แปลงนี้ก็เหมือนกัน ปรุงในอิฐบล็อกแบบเนี้ย ปรุงเสร็จค่อยปลูก อยากปลูกอะไรปลูก งามมากเลย นี่ค่ะ แล้วก็เก็บสะระแหน่ แล้วก็จะไปเก็บไอ้ใบตะไคร้ แล้วก็ใบเตย ไปทำชาดื่มร้อนๆตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ